ลีกรอบชิงนะครับแมนซิตี้ก็เปิดซิงได้แล้วนะครับ หลังจากโอ้โห หลายรอบมาก มันมี feeling เหมือนครั้งแรกที่อาเกวโรแล้วมันได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกเนี่ย หลังจากนั้นมาผมว่าปลดล็อก ใครเป็นแฟนแมนซิตี้นะ ผมเชื่อเลยว่าด้วยทีมเนี้ย แล้วถ้าเป๊ปยังอยู่อีกสักพักหนึ่งแล้วก็แบบโหทีมนี้นะ แล้วพัฒนาไปเรื่อยอีกนะ แล้วเจ้าของแม่งก็รวยอย่างนี้นะ ผมว่าไม่มีโอกาสได้แชมป์ลีกเยอะนะครับ แต่วันนี้เชื่อไหม ผมรู้นะท่านผู้ชมคิดว่าผมแม่งแบบ โคตรดีใจใช่ป่ะ ที่แมนซิตี้ชนะอินเตอร์เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์เราก่อนนะครับ HESE นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ Advanced Brightening Intensive Serum นะครับ อันนี้นะครับ ใครอยากได้แบบหน้าใสๆนะครับ ก็ลองใช้ดูได้นะครับ ดีมากๆนะ ลองดูลิงก์ด้านล่างได้นะครับ มีโฟมล้างหน้ามีหลายอย่างมากนะครับเนี่ยโฟมล้างหน้าของเขาก็ดีนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็มีน้ำตบอันนี้ด้วยที่ผมใช้ประจำนะโฟมล้างหน้าน้ำตบนะครับยาแต้มสิวแล้วก็ Intensive Brightening Serum ผมตีกอล์ฟอ่ะ ดูดิ ผมยังไม่ดำเลยอ่ะเนี่ย work มากนะครับ ส่วนหนึ่งกูเพราะกูเป็นลูกครึ่งด้วย อ่ะ เชื่อไหมว่าท่านผู้ชมคือผมเกลียดอินเตอร์ อันนี้เรารู้อยู่แล้ว ผมเกลียดอินเตอร์มากๆ มันเป็นเหมือนแบบคู่อริตลอดกาลอ่ะ และเชื่อไหมว่าก่อนที่จะเริ่มเกมผมเชื่อเลยนะว่าผมจะแบบ happy มากตอนที่แมนซิตี้แม่งได้แชมป์อ่ะ แล้วผมก็ไม่คิดด้วยนะว่าผมจะพูดแบบนี้ แล้วท่านผู้ชมที่ดูผมมานานก็จะรู้ว่าผมเป็นคนแม่งผมไม่สร้างภาพอ่ะ ผมผมไม่ชอบเกาหลี ผมก็ไม่ชอบแม่งผมก็ด่านู่นนี่ ผมไม่ชอบอินเตอร์กูไม่เคยบอกเลย ว่ากูแบบนู่นนี่ แต่คือเชื่อไหมอันนี้คือความรู้สึกผมจริงนะเว้ย ผมยอมยอมใจอินเตอร์แม่งเลยเฮียมันเนี้ยมันเล่นดีนะเว้ย แล้วตอนที่มันแพ้ ถึงแม้ เราอยู่ในโลกที่มันไม่ใช่ขาวกับดำอ่ะ ผมนึกว่าผมจะสะใจแบบโคตรเต็มร้อยในสิ่งที่ประวัติศาสตร์ที่อินเตอร์กับยูเว่มันมีกันมา แต่เชื่อผมไหมว่า ผมแม่งสงสารอินเตอร์จริงๆ อันนี้พูดจากใจจริงเลยนะ ผมสงสารอินเตอร์ มันคือครั้งแรกในชีวิตที่กูสงสารอินเตอร์อะ เออแม่ง มันเป็นอะไร คือมัน ผมรู้สึกสงสารมันอะเอาแค่เนี้ย แต่คือสักพักหนึ่งไอ้ความรู้สึกที่แบบในสิ่งที่แม่งทำกับทีมกูมาอะไรเงี้ยมันก็กลับมานะ แต่ว่า เออ วันนี้แม่งเล่นดีจริง ผมยอมรับเลย มันเล่นดีจริงแล้วมันสู้ได้สมศักดิ์ศรีนะ ใครเป็นแฟนอินเตอร์มันเสียใจอยู่แล้วแหละ แต่อันนี้ผมพูดในฐานะที่แบบ ผมไม่รู้นะ คุณจะรู้สึกไงในสิ่งที่ผมจะพูดนะ แต่ผมบอกได้เลยนะ ในฐานะแฟนยูเว่นะ ผมผมขอยกนิ้วให้อินเตอร์แล้วกันว่ามึงสุดยอดจริงๆวันนี้แบบมึงแพ้แบบมีศักดิ์ศรีอะดูแล้วมันมันน่าเสียดายจริง เรามาพูดถึงรูปเกมก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ line up นะครับ วันนี้ที่แปลกใจสุดของแมนซิตี้คือคายวอลเกอร์ไม่ได้ลง มันมีหลายคนบอกว่าคายวอลเกอร์เจ็บไม่ฟิตในซ้อมในช่วงแบบอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แต่ผู้บรรยายภาษาอังกฤษแล้วก็รูทกุลลิตเดอร์ไซยี่กับแอนดี้เกรย์ก็บอกว่ามันไม่น่าจะเจ็บนะ มันเหมือนแบบแค่เป็นเรื่องแท็กติกที่เขาไม่เอาลงก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงนะ แต่วันนี้แปลกใจสุดที่แม่งไม่เอาคายวอลเกอร์ลงนะครับ วันนี้แมนซิตี้มาในแผน สาม สอง สี่ หนึ่ง นะครับ โกเวเอเดอร์สันนะครับ อาคันจี้ รูเบนดิอาส ตาทาเก้ เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์สามตัวนะ จอห์นสโตนกับโรดรีเป็นโฮลดิ้งมิดฟิลด์สองตัว เบร์นาโดซิลวา เควินเดอบรอย อิลไคกุนโดกัน แจ็คกริลิชเป็นตัวรุกสี่ตัวนะครับ เออร์ลิงบราฮาแลนด์นะครับ เป็นกองหน้าเป้า ส่วนฝั่งอินเตอร์มาในแผน สาม ห้า สอง ตามที่ผมคาดไว้นะครับ เพราะแม่งก็ชอบเล่นแผนนี้จริงๆ ซิโมเน่ ซากิทำให้ทีมเล่นแผนนี้ดีมากๆนะครับโกเป็นอันเดรโอนาน่านะครับ บาสโตนี่ อาชาบี้ แล้วก็มาเตโอดาเมียนเป็นเซนเตอร์สามตัว เฟเดริโก ดีมาโกกับเดนเซลดุมฟรีเป็นวิงแบ็กซ้ายขวา ฮาคานชาวโนลูนะครับ เล่นในบ้านตัวเองนะครับ เป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์คู่ เอ้ยสามคนนะครับ กับโบรโซวิช แล้วก็บาเรลล่า คู่กองหน้าเป็นเอดินเชโก้กลับไปเจอทีมเก่าแล้วก็เลาตาโรมาติเนส เริ่มเกมมานะบอกเลยครับ อินเตอร์แม่งมาดีโคตรๆ คือแมนซิตี้อ่ะผมคิดว่าแม่งจะสร้างเกมรุกใส่แม่งจะมาเต็มที่แต่แม่งไม่ว่ะ แม่งกลายเป็นว่า อินเตอร์แม่งมีโอกาสดีกว่า ขึงจังหวะได้ดีกว่า แล้วแมนซิตี้ดูกดดันมากๆ มีใครรู้สึกเหมือนกันไหมแมนซิตี้ดูอึดอัด ดูแบบเล่นไม่ออก แม่งคือผมไม่เห็นแมนซิตี้เล่นแบบนี้มาแบบ เอาตรงๆนะแมนซิตี้ตอนที่เจอกับ ใน เอฟ เอ คัพอ่ะ มันยังดูไม่ มันยังดูไม่กดดันอ่ะ แล้วก็แมนซิตี้ตอนเจอเชลซี มีใครจำได้ไหมกดเก้านะ ตอนที่เจอเชลซีตอน ปี สองพันยี่สิบเอ็ดป่ะวะ ผมจำไม่ผิดอ่ะ นั่นน่ะ มันก็ดูไม่กดดันแบบนี้ แต่วันนี้แม่งแปลกมากเว้ย มันดูกดดันมากๆเลย มันดูเล่นไม่ออก ดูแบบตึงไปหมด ดูการขยับเขยื้อนของนักเตะ ดู ดูแบบคิดเยอะอ่ะ ผมงงมากเลยเว้ยว่าแบบ เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆ มัน มันดูช็อตช็อตไปวะ ใช่ป่ะ มันดูแบบ เนี่ย ผมเห็นนักเตะแมนซิตี้หลายคนเลยพอได้บอลเสร็จปั๊บอ่ะ ปกติแมนซิตี้ได้บอลมันได้บอลเสร็จปั๊บมันดึงบอลไปเลี้ยงหลบไปนิดนึงวกกลับมาจ่ายเพื่อน ชิ่งกันไปขยับเขยื้อนอันนี้แมนซิตี้มันได้บอลเสร็จปั๊บนะ แม่งแบบ แม่งเตรียมท่าบังบอลแล้วอ่ะ บังบอลก่อนรอจังหวะแป๊บนึงแล้วค่อยจ่ายอะไรเงี้ย แผงกองหลังรั่วเหี้ยๆหลุดบ่อยมาก นาธานอาเก้แม่ง ดูจากเสื้อนาธานอาเก้เสื้อเป็นอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยหัวเห็นหัวใจเต้นเลย ไอ้สัตว์คือใจแม่งตึบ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 เลยหน้าแม่งแบบ ตื่นเหี้ยเหมือนแบบไอ้เหี้ย เอายังไงดีวะคือแบบสมาธิแม่งไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเอเดอร์สันไอ้เหี้ยแบบได้บอลง่ายๆตอนแรกผมนึกว่ามีคนเจ็บ มีใครคิดว่าจังหวะนั้น คนเจ็บบ้างป่ะจังหวะที่มันเตะบอลทิ้งอ่ะกดสี่มาแล้วกัน ผมนึกว่าคนเจ็บจริงๆที่เอเดอร์สันแม่งแบบได้บอลมาเสร็จปั๊บแม่งทำอย่างเงี้ยเตะบอลทิ้งอ่ะ แล้วผมมาดูเหี้ยใครเจ็บวะก็มานั่งดู แม่งไม่มีใครเจ็บ แม่งแม่งจะจ่ายไปแบ็คซ้ายเหี้ยจะจ่ายไปเซนเตอร์ตัวซ้ายแม่งออกไปเลย คือมันกดดันจริงๆ อาคันจี้ก็เหมือนกันวันเนี้ย ผมแปลกใจมากแล้วแบบแมนซิตี้ปกติตามที่เราคาดไว้อะก็คือผมรู้สึกว่า มันจะ แมนซิตี้จะต้องพยายามสร้างเกมรุกใส่เพื่อทำประตูได้เร็วเหมือนที่แม่งชอบทำนะครับในแมตช์สำคัญห้าทีสิบนาทีแรกแมนซิตี้จะสร้างเกมรุกใส่หนักๆมีใครคิดเหมือนกันไหมกดเก้านะจังหวะพวกนั้นนะผมคิดว่าแมนซิตี้แม่งมาเต็มแน่นอนมึงมาสร้างเกมรุกใส่แบบ หนักๆห้าทีสิบนาทีแล้วก็ผ่อนเกมมานิดนึงแล้วก็ อินเตอร์ก็เริ่มตื่นขึ้นมาได้แต่อันนี้ไม่เลย เชี่ยอินเตอร์แม่งสร้างเกมรุกใส่มีโอกาสทำประตูได้ด้วย ตอนแรกๆแมนซิตี้ไม่มีโอกาสเดียวคือจังหวะที่แบบฮาแลนด์หลุดไปแล้วยิงไป โอนาน่าทำตัวใหญ่แล้วเซฟได้ นอกนั้นคืออินเตอร์สร้างจังหวะดีมากช่วงต้นเกมเลยนะแบบประมาณยี่สิบห้านาทีแรกผมว่าอินเตอร์เล่นดีมาก ไม่ว่าจะเป็นโบรโซวิชโบรโซวิชนี่คือแบบกูให้มึงเลยมึงเก็บบอลแบบ มึงเล่นกูนึกไม่รู้เป็นเพราะอะไรหรือว่ามึงเล่นบอลโลกรอบชิงมาแล้วหรืออะไรคือมึงนิ่งเหี้ยๆเลยนะโบรโซวิชอ่ะ ผมมองเลยนะโบสวิตแม่งนิ่งสุดในเกมมีใครคิดเหมือนกันกดหนึ่งใครคิดไม่เหมือนกันก็กดสองมาแล้วกันโบสวิตนี้แบบไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงเล่นบอลแบบ friendly match อ่ะมึงจับบอลได้เสร็จปั๊บมึงมองแบบวิสัยทัศน์ดีจ่ายบอลไปวิ่งเข้าไปเบียดแย่งบอลระหว่างที่บาเรลล่ากับชาฮาโนลูก็เล่นดีนะแต่มันเป็นเหมือนแบบบาเรลล่าแม่งตัวแบบตัวบวกเลยวันนี้แบบแม่งจี๊ดสัตว์อะนึกออกกูนึกดูดไอซ์มาไอ ไอบาเรลล่าคือแบบทุกอย่างบนกรรมการที่จะเข้าบอลแบบห้าสิบห้าสิบกูเข้าก่อนเลยแย่งก่อนตลอดชาวโนรูวันนี้มันก็ดูเหมือนแบบมีความกระตือรือร้นที่จะเล่นนะครับไม่รู้จะอากยาวชนะเชื้อสายเดียวกันตุรกีอย่างกุนโดกันหรือเปล่ามันมีหลายๆอย่างที่ผมว่าชาวโนรูมันมันก็ดูเหมือนแบบมุ่งมั่นมากนะแต่คือนิ่งจริงๆคือโบโซวิชไอ้เหี้ยกูนึกว่าอันเดียเปียโลกลับมาเกิดใหม่เป็นคนโครเอเชียสุดตีนจริงๆถึงแม้เปียโลมันยังไม่ตายนะไอ้สัส ตบปากกันปิ้ว ไอ้เหี้ย ไปแช่งเปียโลซะแล้วนะครับแต่หน้าโบโซวิชเล่นนิ่งมากนะครับจ่ายบอลดีมากเลยแล้วก็ ผมว่ายี่สิบห้านาทีแรกเลยนะ ดีมาโกแม่งคือเล่นเทพมากเติมสุดลงสุดแย่งบอลตัดบอลแมนซิตี้จ่ายบอลพลาดดีมาโกตัดไปเสร็จปั๊บลาตาโร่ไม่ยอมจ่ายเฮียยิงเองเข้าไปติดเซฟของเอเดอร์สันแต่คือดีมาโกนี่คือ ผมชอบมากเลยนะเว้ยแม่งคือเล่นดีจริงๆนะอาแชบี้ดาเมียนบาสโตนี่แม่งเล่นดีกันหมดเลยแต่ผมว่า จุดเสียของอินเตอร์คือมันมีเวลาที่จะสร้างโอกาสเยอะมากแต่การครองบอลเนี่ยของแมนซิตี้มันครองได้เยอะกว่าถ้าเราดูตาม stat นะ แต่ถ้าท่านผู้ชมเห็นแค่ stat ท่านผู้ชมคิดว่าเฮ้ยแมนซิตี้มันครองบอลดีกว่า แต่อย่างที่ผมบอกอะบางทีผมไม่ชอบที่จะให้ท่านผู้ชมไปดูแต่ stat เพราะว่าถ้าเราเห็นเนี่ยท่านผู้ชมลองนึกดูดิท่านผู้ชมก็เห็นเหมือนผมอะ ตอนที่แมนซิตี้ได้บอลอะส่วนมากเนี่ยมัน มัน ที่มันได้ possession ฟุตบอลไอ้ possession มากกว่าในเกมในครึ่งแรกอะส่วนมากมันเป็นเพราะว่าตอนได้บอลเสร็จปั๊บเนี่ยมันเก็บบอลอยู่แล้วมันจ่ายบอลช้ามากในแผงกองหลังกับกองกลางพยายามจะเอาบอลขึ้นมานะครับมันจ่ายบอลถ่ายเทขึ้นไป มันเป็นจังหวะที่มันช้าในการเอาบอลขึ้นมา ซึ่งปกติแมนซิตี้จะไม่ช้าในการเอาบอลขึ้นมาถึงแดนกลาง แต่อันเนี้ยมันช้ามาก มันเก็บบอลเสร็จปั๊บจ่ายไปแบ็คบ้างจ่ายไปเซนเซนเตอร์ฝั่งซ้ายฝั่งขวานั่นน่ะที่มันเล่น สาม ตัว พวกเนี้ยมันเป็นจังหวะที่นั่นแหละ ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะที่ build up play ขึ้นมาจากกองหลัง โกกองหลังไปถึงกองกลางอ่ะมันใช้เวลานาน compare กับอินเตอร์ที่ได้บอลมาเสร็จปั๊บแม่งขึ้นไปถึงกลางเลย มันก็เลยทำให้ possession มันเยอะกว่า แต่ถ้าดูโดยรวมเนี่ยโอกาสอินเตอร์เยอะกว่า จังหวะสำคัญอินเตอร์เยอะกว่า เล่นดีมากๆด้วยแต่เสียอย่างเดียว มันทำประตูไม่ได้ เอดินเชโก้อ่ะกับเลาตาโรมาติเนสมันลิงก์กันไม่ดี มีใครเป็นแฟนอินเตอร์คิดเหมือนกันไหมกดสี่มาแล้วกัน เลาตาโรมาติเนสมีโอกาสดีมากแล้วผมชมแม่งอย่างนะไอ้เชี่ยเลาตาโรมาติเนสนี่แม่งป่วนที่เหี้ยจังหวะที่แบบจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนที่ยิง ยิงบอลมา แล้วก็เหมือนแบบมันยิงไม่ดีอ่ะน่าจะชาวโนรูมันยิงไม่ดีไปแล้วแต่ไอ้เหี้ยเลาตาโรแม่งเหมือนแบบใช้โอกาสเนี้ยวิ่งเข้ามาแล้วแบบ มองเอเดอร์สันเข้ามาเบียดเบียดแม่งนิดนึงไอ้เหี้ยจังหวะนั้นเอเดอร์สันแม่งได้บอลเสร็จปั๊บคือแม่งแบบ ปัดมั่วซั่วเสร็จปั๊บไอ้เหี้ยเลาตาโรมงบอลออกมาเล่นได้ต่อด้วยเหี้ยท้ายสุดแม่งไปออกมั่วซั่วแล้วไปพุ่งล้มไปนะครับไปพุ่งล้มใส่ตรงตอนจอห์นสโตนอ่ะ ก็อดไปนะครับไม่ได้ไปแต่คือจังหวะนั้นก็ต้องชมเลยว่ามึงฉวยโอกาสได้ดีโคตรๆนะครับทำได้ดีมากๆ แต่นั่นแหละจุดเสียอย่างเดียวของอินเตอร์เลยคือแม่งเสือกทำประตูไม่ได้ และการลิงก์กันของกองหน้าไม่ดีวันนี้นะครับส่วนแมนซิตี้แม่งซวยครึ่งแรกนี่คือแบบโหแมนซิตี้หนักแล้วหนักอีกความกดดันก็ไม่เห็นได้ชัดเล่นก็ไม่ค่อยออกดูทื่อๆไม่เหมือนที่แมนซิตี้ที่แฟนแมนซิตี้ชินกับการดูไอสัตว์เควินเดอบรอยน์ความหวังสูงสุดไอเฮียบอลแมตช์เจอเชลซีในรอบชิงมึงก็เจ็บแมตช์นี้มาเสร็จปั๊บโอ้โหแม่งไม่ได้ออกตัวแรงไม่ได้อะไรเลยอยู่ดีปื้ดไปซะงั้นน่าสงสารที่เฮียหน้าเดอะบอยดูเซ็งแล้วดูลงไปแล้วแพ้แม่งมานั่งดูเสร็จปั๊บท้ายที่สุดให้โอกาสอีกแป๊บหนึ่งเดอะบอยอยากรออีกนิดนึงเพราะมันแมตช์รอบชิงอ่ะขอบคุณสำหรับ Super Chat นะครับท้ายสุดเดอะบอยบอกเฮ้ย เก็บตังค์พี่ นะครับ ให้เปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนตัวไปน่าเสียดายมากๆที่เควินเดอะบรอยน์ไม่ได้เล่นแต่ยังดีเพราะแมนซิตี้ตัวรองแม่งดีมากเฮียเอาฟิลโฟเดนลงมาความสร้างสรรค์สู้เดอะบอยไม่ได้แต่จี๊ดจ๊าดหวูหวาไปป่วนกองหลังอินเตอร์เนี่ยได้แน่นอนนะครับก็เปลี่ยนลงมาเสร็จปั๊บแต่เกมของ แมนซิตี้ก็มามาดีอยู่ช่วงท้ายๆอีกนิดนึงนอกนั้นคืออินเตอร์ดูดีมากนะครับจบครึ่งแรกไปอินเตอร์กับแมนซิตี้แมนซิตี้กับอินเตอร์ก็เสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเริ่มต้นครึ่งหลังมาเสร็จปั๊บเป๊ปน่าจะไปแบบเฮ้ยมึงใจเย็นๆกูไม่ได้ถ้วยนี้มานานแล้วไอ้สัตว์มึงเล่นตามสไตล์ของมึงเลยไม่ต้องกดดันไม่ต้องรีบ อาจจะเป็นแบบนั้นนะพูดออกมาเสร็จปั๊บแมนซิตี้ดูผ่อนคลายมากขึ้นแต่อินเตอร์แม่งก็ยังโหดอยู่ อินเตอร์นี่โหดจริงๆยอมรับเลยนะครับว่าเริ่มต้นครึ่งหลังมาก็ยังดีนะครับเล่นไปสักพักหนึ่งก็ยังทำประตูกันไม่ได้อยู่ดีนะครับจนท้ายสุดเอดินเซโก้ถูกเปลี่ยนตัวไปเอาโรเมลูพี่ตู้ลูกากูมาผมไม่อยากเรียกพี่ตู้มาหลายแมตช์แล้วนะ ผมกลับมาเรียกพี่ตู้ครั้งหนึ่งคือตั้งแต่มันย้ายมาอินเตอร์เนี่ยผมไม่เคยเรียกผมไม่ได้ผมไม่ไม่ได้มองว่าแม่งเป็นตู้เย็นแล้ว ตอนไปเชลซีผมมองว่ามันเป็นแผนของเชลซีและจังหวะที่ลูกูแม่งไปกดดันตัวเองที่มันทำให้เล่นเล่นกับเชลซีไม่ค่อยได้ดีในในในหลาย ๆ อย่างที่มันไปพูดถึงว่าแบบอยากไม่ได้ไม่ได้อยากย้ายออกมาจากอินเตอร์ทำให้มีแม่งไปกดดันตัวเองในช่วงนั้นน่ะถ้าผู้ชมจำได้ไหมกดหนึ่งมาแล้วกันนะ ผมก็ไม่เรียกแต่บอลโลกเนี่ยเริ่มตู้แล้ว แล้วก็ยาวมาจนแมตช์เนี้ยมึงตู้อีกแล้วไอ้สัสโอกาสอินเตอร์ก็ยังดีอยู่นะครับ แต่นั่นน่ะ เดี๋ยวเรามาพูดตามรูปเกมไปก่อน ท้ายที่สุด ไอ้เหี้ยอินเตอร์แม่งสร้างเกมไปแล้ว พยายามทำแล้วแม่งก็ทำไม่ได้ กองหลังแมนซิตี้ดูไม่ค่อยกดดันดูผ่อนคลายลงแล้ว ใช้เวลาไปครึ่งหนึ่งเลยนะเว้ยกว่าจะผ่อนคลายได้ ท้ายที่สุด พอผ่อนคลายได้แล้ว ไอ้เหี้ยสวนกลับมาจังหวะเดียว จังหวะที่ดีมาโกล้มนะครับ เดี๋ยวผมดู Super Chat แป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับคุณ เอ สิบเอ็ด ไมนะครับ ลูกากูแบกแมนซิตี้ เอาเหรียญไปให้ด้วยครับ จริง แต่นั่นแหละกองหลังที่ดีที่สุดของแมนซิตี้คือใครครับ พี่ตู้เนี่ยแหละใช่ไหมขอบคุณนะ X เพิ่มนะครับสำหรับ Super Chat เอ้ยเขาสำหรับ member หรือ Super Chat เมื่อกี้ผมดูนั่นสำหรับ member นะครับอ่ะแต่นั่นแหละ จังหวะสวนมาทีดีมาโกแม่งลื่นล้มไปเสร็จปั๊บนักเตะแมนซิตี้จ่ายใครผมจำไม่ได้ด้วยเตะบอลกลับเข้ามาในเสร็จปั๊บไอ้เฮียบาเลล่าแม่งไปยืนผิดตำแหน่งนะครับไปยืนอยู่ในกรอบเขตโทษมากันจังหวะนั้นแล้ว พอโดนส่งกลับมาแป๊บเดียวโรดี้วิ่งเข้ามาเข้าฮอตตูมเข้าไปทำประตูได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ขึ้นนำโรดี้วิ่งดีใจเฮียหน้ามาเตลัสซี่แม่งคิดในใจไอ้คุยเอ้ยน่าไม่น่าไม่แน่ใจว่าลูซิโอหรือเปล่าแต่ลูซิโอยังนิ่งอยู่นะเหมือนประมาณแบบเฮียช่างแม่งเลยแต่ว่ามาเตลัสซี่นี่คือหน้ากูไปแล้วเพราะมาเตลัสซี่นี่คือสายบวกเลยนะครับออกตัวแรงเฮี้ยๆตลอดนะครับ แต่นั่นแหละ พอโดนนำหนึ่งศูนย์เสร็จปั๊บอินเตอร์แม่งไม่ได้แบบไปตายง่ายๆนะไอ้เฮียอินเตอร์แม่งลุกขึ้นมาอีกเกือบทำประตูตีเสมอได้อีกเฮียจังหวะนั้น แม่งเซฟอีกนะครับ แล้วก็มีอีกจังหวะหนึ่งที่แบบไอ้เฮียดีมาโกบอลแม่งมาแล้ว แม่งมงย้อยให้ด้วย มงชงอ่ะเอ้ไม่มงชงมงแบบชิปอ่ะมงย้อยเอเดสันไม่ตกใจเฮียถอยกลับไปกระโดดแทบจะไม่ทันแล้วบอลแม่งเด้งคานออกมาเสร็จปั๊บลูกากูกำลังยืนอยู่ เหมือนคิงคอง มอง เฮ้ยบอลตกมา ดีมาโกซ้ำก็ไปอีกทีหนึ่งลูกูไม่โดน ไอ้เฮียกองหลังอันดับหนึ่งแมนซิตี้ชัดๆ โคตรน่าสงสาร น่าสงสารแฟนอินเตอร์มาก แล้วบอกตรงนะ ถึงแม้ผมจะล้อพี่ตู้ไปนะ แต่เฮียน่าสงสารพี่ตู้จริงๆไอ้เฮียคราวนี้แม่งโดนล้อโดนด่าโดนว่าอีกเป็นบานอ่ะ ขอบคุณนะครับ daddy สำหรับสำหรับ Super Chat เหมือนกันนะครับโอ้โหอ่านไม่ทันจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมดูให้นะ นั่นแหละ พี่ตู้แม่งแบบไอ้เหี้ยกูสงสารพี่ตู้อ่ะพูดกูพูดจากใจเลยกูสงสารพี่ตู้นะครับ ติดเสาติดคาน ติดขา ติดพวกกันเอง คนเชี่ยอะไร จะยิงจะมงได้ขนาดนั้น เออ ไอ้เหี้ยแบบ แม่งติดทุกอย่างจริงๆนะครับ โคตรน่าสงสารอ่ะ คือดูไปแล้วแบบอ่ะผมพูดจากใจจริงนะเว้ย คือใจนึงอ่ะมันก็แบบดีใจที่อินเตอร์ไม่ได้ แต่อีกใจนึงแม่งสงสารจริงๆ คือแบบถึงแม้จะเกลียด ผมเกลียดอินเตอร์สุดแล้วนะ ถึงแม้จะเกลียดนะเว้ย แต่แม่งก็เห็นใจแม่งบางส่วนอ่ะ แต่คือก็รู้แหละว่าแบบเออแม่งก็ไม่ มันไม่อยากเห็นใจหรอก แต่มันบางทีอารมณ์มันก็แบบ เออ มัน มันก็อดสงสารไม่ได้ มันสงสารจริงนะ ไอ้เหี้ยผมคิดในใจว่าอินเตอร์แม่งมาดีมาก ด้วยฟอร์มของอินเตอร์ที่มันไม่ มันสู้แมนซิตี้ไม่ได้ ด้วยเงิน ด้วยทีม ด้วยหลายๆอย่างอ่ะ มันสู้แมนซิตี้ไม่ได้ แต่มันมาดีมากอ่ะ มันขาดแค่อย่างเดียวเลยเว้ย ในช่วงจบสกอร์ แล้วก็การลิงก์กันของกองหน้า วันนี้จุดอ่อนที่สุดของอินเตอร์คือคู่กองหน้า มีใครคิดเหมือนกันไหมที่เป็นแฟนอินเตอร์อ่ะ ใครเป็นแฟนอินเตอร์กดสี่มา แล้วถ้าเห็นด้วยกดเก้า ติดกันมาเลยอ่ะ สี่เก้าเงี้ย ถ้าเห็นด้วยนะว่าปัญหาเดียวเลยของอินเตอร์คือกองหน้าแม่งลิงก์กันไม่ได้ เลาตาโร่กับเซโก้แม่งทำงานคู่กันวันนี้ไม่ดีเลย แล้วพอเป็นเลาตาโร่กับลูกูแม่งก็ไม่ดีกันเลย จังหวะเลาตาโร่แม่งควรจ่ายลูกูสึกยิง ถึงแม้ลูกูโดนปิดอยู่แต่จังหวะนั้นลูกูมันมีช่องเปิดอยู่อะ แล้วก็ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดีมาโกไปมงใส่ลูกากูอะไรเงี้ย คือแบบ ดูไปจนขำจนสงสารนะอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่แมนซิตี้พอมันได้ประตูแล้วเนี่ยมันดูมุ่งมั่นเหี้ยๆแล้วมันก็เล่นดีขึ้นเรื่อยๆ พอมันเล่นดีขึ้นเรื่อยๆเสร็จปั๊บเนี่ยวันนี้ฮาแลนด์แม่งแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ off the ball ดีสัตว์ ใครเป็นแฟนแมนซิตี้รู้สึก off the ball ดีโคตรๆบ้าง กดหกมารัวๆเลย off the ball แม่งดีจริงๆ ถ้าคุณไปดูดิ เราชอบติดกันดูแค่ดูว่าบอลไปทางไหนดู the ball เนี่ย จะไม่ค่อยเห็นไอ้ที่ฮาแลนด์หรอก ลองกลับไปดูไฮไลท์ ไม่ต้องดูย้อนหลังก็ได้ ไปดูไฮไลท์เฉยๆ แล้วดูจังหวะ อย่าไปดูบอลอ่ะ ทุกไฮไลท์อ่ะ ในเกมรุกของแมนซิตี้อ่ะ ดูฮาแลนด์ ไอ้เหี้ยมันป่วนมาก มันทำหน้าที่หนักมากเว้ย วันนี้เป๊ปเล่น คือมันเล่นหน้าเดี่ยวใช่ป่ะ อินเตอร์แม่งเล่นหลังสาม แล้วมันเป็นสามห้าสองไม่ใช่สามสี่สองหนึ่งเหี้ยอะไรด้วยนะเว้ย ไม่ใช่แบบสามสี่หนึ่งสอง มันคือสามห้าสอง แผน overload ที่แน่นที่สุดแล้วอ่ะ และคุณมีฮาแลนด์คนเดียวอ่ะ ฮาแลนด์มันต้องดู ต้องแบบโดนประกบโดยเซนเตอร์สามตัว ตอนที่วิงแบ็กซ้ายขวาของอินเตอร์ดุมฟี่กับดีมาโกลงมา เซนเตอร์สามตัวแม่งดูแลแค่คนเดียวเลยคือฮาแลนด์ ช่วงที่วิงแบ็กยังไม่ลงมา แล้วลงมาแค่คนเดียวอ่ะ ดุมฟี่ลงมาแล้วดีมาโกกำลังวิ่งกลับมา ฮาแลนด์แม่งอย่างโดนอย่างต่ำก็คือสองตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย off the ball มันดีมาก มันไปป่วน มันไปดึงคนอื่นทำให้นักเตะแมนซิตี้แม่งหลายๆคนมีโอกาส โฟเดนมีจังหวะเนี้ยเกือบฝังได้แล้วสุดตีนจริงไอ้เหี้ยจังหวะนี้ผมว่าเป็นจังหวะ skill ที่ดีสุดในเกมเลยจังหวะได้บอลเสร็จปั๊บแม่งดึงหลบไปแล้วเลี้ยงไปเสร็จปั๊บแล้วยิงแบบเลือกมุมแล้วแต่โอนาน่าแม่งเซฟทันอ่ะ ไอ้เหี้ยจังหวะนั้นผมให้แม่งเลย ดูบอลโคตรหนุกอ่ะแบบสวยงามอ่ะนะครับ แล้วท้ายเกมไอ้เหี้ยอินเตอร์แม่งก็ยังไม่ยอมตายอีกนะแม่งสร้างเกมรุกมาเกือบได้ประตูอีกจนท้ายสุดแม่งมามงไอ้เหี้ยแบบเกือบได้จริงๆอ่ะแต่จบเกมไป แมนซิตี้แชมป์ครั้งแรกอินเตอร์แม่งพลาดแต่ว่าเอาตรงๆผมก็โทษอินเตอร์ไม่ได้ว่าอินเตอร์ไม่ได้ เพราะว่าแม่งเล่นดีจริง แล้วมันพลาดแค่จังหวะเดียวจริงๆ จังหวะที่แบบ คือจังหวะที่อินเตอร์พลาดอ่ะไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมถ้าผมพูดเสร็จปั๊บเห็นด้วยกดเก้ามาตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นด้วยแล้วกัน จังหวะที่พลาดอ่ะมันโทษบาเรลล่ากับกองกลางของอินเตอร์ก็ไม่ได้เพราะจังหวะที่ แมนซิตี้ได้บอลมาเนี่ยแล้วดีมาโกลื่นไปอ่ะ พอดีมาโกลื่นเสร็จปั๊บแมนซิตี้ได้บอลตรงเนี้ย มันแทนที่มันจะเปิดเข้ามาตรงกลางใช่ป่ะมันเปิดไปนู่นเลย มันเป็นจังหวะที่ขึ้นมาแล้วไอ้พวกกองกลางของแมนซิตี้ของอินเตอร์มันก็ต้องวิ่งเข้ามาในเขตโทษเพราะบอลมันก็ แมนซิตี้มันพาบอลขึ้นมาถึงเกือบจะออกหลังแล้วอ่ะริมไอ้เส้นเส้นหลังแล้วอ่ะทุกคนมันก็ต้องมายืนตรงนี้ดิใครจะไปการตรงนู้นใช่ป่ะมันก็ต้อง ขยับมาตรงนี้ไอ้เหี้ยแมนซิตี้มันสึกจ่ายไปตรงนู้นมันก็เลยไม่ทันที่จะวิ่งไปกันไงเพราะนั้นโรดี้แม่งเพิ่งสอดมาแล้วก็มาแปรอย่างสวย แปรเนี่ยผ่านขานักเตะกองหลังอินเตอร์สองตัวนะเว้ยโอนาน่ายืนนิ่งไม่มีทางเซฟได้แน่นอนมองไม่เห็นมันอยู่ใน blind spot จังหวะเนี้ยโทษอินเตอร์ก็ไม่ได้ มันซวยที่ดีมาโกลื่นแต่แม่งซวยหนักกว่านั้นเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่แมนซิตี้เสือกจ่ายดีกลับไปข้างหลังด้วยมันจ่ายตัดไง บอลจ่ายตัดแบบนี้คือแบบโอ้โหเหี้ยไม่แพ้กับบอลแทงแบบสวยๆขึ้นหน้าเลย เพราะว่าทุกคนมันจะถลำไปไปแล้วไงคุณจ่ายมาตรงเนี้ยมันมีช่องว่างแน่นอนนะครับสุดตีนขอบคุณคุณไซส์ เอ็กซ์ สอง นะครับสำหรับ Super Chat นะครับ จังหวะพี่ตู้หลุดมายิงแต่เหมือน เป๋ออกโอ้อันนั้นเฮี้ยจริงใช่ ไอจังหวะที่ตู้หลุดมาแล้วยิงหัวควายไปนู่นใช่ไหม ส้นตีนจริงอันนั้นน่ะ ไอ้เหี้ยอันนี้อันนั้นอันนั้นเลอะเทอะจริง คือมึงเอาตรงกรอบก็ได้จังหวะมึงพื้นที่ก็เยอะยิง <coughs> ดีๆได้แต่เสือกยิงโคตรส้นตีนนะครับแต่นั่นแหละเดี๋ยวผมมีข่าวดีจะมาบอกท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เพื่อนสนิทผมเลยนะเว้ยตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่เจ็ดขวบนะครับไปดูแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิง ไปดูแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงนะครับจริงๆผมต้องไปด้วยแต่ผมอะยุ่งติดงานนะครับมีติดงานลูกค้าสามงานผมเลยไปไม่ได้นะครับตอนแรกจะไปแค่ เพื่อนผมไปสี่ห้าวันแล้วแหละตอนแรกผมจะไปแค่ แบบคือบินไป วันนี้แล้วไปถึง ไปถึงตุรกีเสร็จปั๊บคือจาก airport ไปที่สนามแล้วก็ไปดูบอลเลย แล้วก็พอเสร็จปั๊บกลับมาแต่มันไม่ทันจริงๆนะครับ ก็เสียดายที่ผมไม่ได้ไปแต่ว่าผมฝากเพื่อนผมนะครับ เอาของฝากมาฝากท่านผู้ชม มีใครอยากได้บ้างผ้าพันคอ original เลยนะครับแมนซิตี้อินเตอร์นะครับ ใครอยากเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ มันซื้อไม่ได้แล้วนะ มันขายแค่ตอนนั้นน่ะนะครับ เดี๋ยวผมเอามาแจกนะครับ ท่านผู้ชมไปกดไลค์เพจผมนะครับ ไม่ใช่เพจ Anti Hero Thailand นะ เพจ Anti Hero Tour เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ Anti Hero Tour นะเว้ย ผมและเพื่อนผมเนี่ย เรามีความฝันตั้งแต่เด็กที่อยากจะทำทัวร์ไปดูบอลกันตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ บ้านผมจริงๆทำทัวร์มา สี่สิบ ปีแล้วนะ พ่อผมพาต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย กับแม่ผมเนี่ย แต่ผมก็ไม่เคยคิดที่จะทำนะ แต่ผมรู้สึกว่าเออกูอยากไปดูบอลกับเพื่อนกูตั้งแต่เด็กตอนนี้เรามาทำแล้ว เปิดตัวอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็เปิดตัวแล้ว ถ้าผู้ชมสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะให้รายละเอียดดู มีใครอยากไปบ้างไหมกดสี่มาไปดูบอลด้วยกันแม่งมันกว่า เชื่อผม ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการเจอกันที่ดีนะครับ เราไปดูเยอะมากไม่ใช่แค่พรีเมียร์ลีกนะครับซีรีส์อาร์เราก็จะไปบุนเดสเราก็จะไปลาลีกาเราก็จะไปนะครับยูโรบอลโลกเราก็จะไป เดี๋ยวดูจากแมตช์ที่เริ่ม วันที่สิบห้าเดือนหน้ามันเปิดแมตช์อะเราหากันเลยแล้วเดี๋ยวเราไปกัน แต่น้อยนะผมพาไปไม่เยอะนะ ผมว่าประมาณสิบคนกำลังดีนะครับ ไปกดไลค์เพจเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกัน อันนี้ของผมเองเลยนะทำกับเพื่อนกันสองคนเลย บ้านอยู่ข้างกันมาตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะครับ สนิทกันที่สุดแล้วแหละ แต่เนี่ยผมบอกมันว่า ไหนๆก็จริงๆผมยังไม่ได้อยากจะบอกด้วย แต่ผมอยากจะให้ของท่านผู้ชมเนี่ยแหละนะครับ ก็เราไปกดไลค์เพจ Anti Hero Tour นะ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยแจกกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดูวันแถลงข่าว เดี๋ยวผมแถลงข่าวเสร็จปั๊บไปเลยนะครับอ่ะเรามาพูดถึงแมนซิตี้ว่ามันปลดล็อกแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง ปีนี้แมนซิตี้แม่งมาดีจริง แม่งมาดีมาก มึงล่อสามแชมป์มึงพ่าย มึงลื่นตกม้าตายเองในแชมเปี้ยนลีกมันนานมากแล้วไอ้บ่อยมาก แต่ปีเนี้ยเป็นปีแรกที่มึงเต็งแล้วมึงแชมป์อันนี้ยอมนะครับ ตบมือให้เลยเป๊ปกัวเดียโอล่ามึงสุดตีนจริงนะครับ ยินดีกับเป๊ปด้วยที่อุตส่าห์นะครับ ไม่ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกมันนานมาก แต่ท้ายสุดก็กลับมาได้กับแมนซิตี้แล้ว แล้วผมเชื่อว่าเป๊ปแม่งไม่พอ เป๊ปแม่งไม่พอแน่นอน ปีหน้าแม่งก็จะเอาอีกแม่งก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสร้างตำนานกับแมนซิตี้แน่นอนนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าแมนซิตี้จะโหดขนาดไหน เพราะว่าการเปิดซิงครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกหลังจากนั้นแมนซิตี้ไม่กดดันในพรีเมียร์ลีกเรามาดูกันว่าแมนซิตี้มันจะไม่กดดันในแชมเปี้ยนลีกเหมือนที่เราคิดกันหรือเปล่านะครับผมว่ามันสร้าง dynasty กันได้แชมป์ในแชมเปี้ยนลีกได้เยอะเลยนะ เพราะว่ามันปลดล็อกไปแล้วเนี่ย แล้วดูดิ บอลในยุคนี้ทีมเก่าแก่ทีมอะไรเนี่ย มันมีความขลังจริง แต่มึงสู้เม็ดเงินยาก ผมบอกเลยเปเจก็มีปัญหานี้เหมือนกัน เปเจก็ต้องเริ่มเปิดซิงให้ได้ก่อน ถ้ามึงเปิดซิงได้ในแชมเปี้ยนส์ลีกมันก็จะมาเยอะอีก เพราะว่าแม่งรวยกันโคตรๆ เดี๋ยวนิวคาสเซิลในอนาคตก็จะเป็นแบบนี้อีก <coughs> มันต้องเหมือนแบบ เหมือนใช้ไว้ รีบซื้อประวัติศาสตร์อะประมาณนั้นอะ <coughs> รีบสร้างประวัติศาสตร์ในช่วงเนี้ย แล้วเดี๋ยวในอนาคตไปแม่งก็ดี ใช่ไหมล่ะ ผมว่าแมนซิตี้ปลดล็อกได้เนี่ยคือจุดสำคัญเลย เราพูดกันมาหลายปีแล้ว แล้วนักเตะของแมนซิตี้อ่ะด้วยระบบที่เป๊ปแม่งมีอ่ะแม่งดีมาก แล้วเป๊ปวันนี้ต้องชมแม่งอย่างเลยคือ ทีมเล่นไม่ดี ทีมกดดัน แม่งดึงมาได้ให้ครึ่งหลังแม่งเล่นดีได้ในสุดตีน ส่วนอินเตอร์นะ ยอมรับเลยว่าใครเป็นแฟนอินเตอร์ ถ้าผมพูดถูกกดเก้ามานะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าคุณคิดเหมือนผมเปล่า เราก็ต้องยอมรับปีนี้อินเตอร์มันเล่นผีเข้าผีออก มันดีบ้างเฮี้ยบ้างส้นตีนบ้างก็มีในซีรีส์อาไอ้เฮี้ยแมตช์ไหนเล่นดีมึงเล่นดีแบบ ถ้าดูแมตช์ที่มันเล่นดีนะ ไม่คิดเลยว่าแม่งแพ้ มันแพ้ใครไม่ได้เล่นแบบเนี้ย และในแมตช์ที่แบบเราคิดว่ามันจะชนะ มึงเล่นส้นตีนซะอยากจะถุยน้ำลายใส่อ่ะ มึงเล่นเฮี้ยจนแบบมึงแพ้ได้ยังไงวะเนี่ย มึงเล่นเฮี้ยอะไรของมึงเนี่ย ความสม่ำเสมอนี้ไม่มีเลยเว้ย ถูกปะ แต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกอ่ะแม่งดีขึ้นเรื่อยๆ มาเจอมิลานอ่ะ ก็คิดว่าไม่น่าจะตอนแรกนะคิดว่ามิลานน่าจะได้ด้วยนะ แม่งอินเตอร์แม่งเล่นดีกว่าเล่นดีกว่ามิลานสองเลกเลย แล้วเข้ารอบไปได้ มาเจอในแชมเปี้ยนส์ลีกคนทั้งโลกแม่งคิดในใจว่าไอ้เฮียอินเตอร์แม่งน่าจะโดนเหยียบย่ำแบบเละแน่นอน สู้ไม่ได้หรอก ท้ายที่สุดไอ้เฮียแม่งเล่นดีกว่าแมนซิตี้ด้วยนะครับ ถ้าพูดถึงแบบ เก้าสิบ นาทีโดยรวมนะ แม่งเล่นดีกว่าด้วย แต่แม่งซวยแล้วก็มีพี่ตู้เนี่ยแหละไอ้เฮีย โคตรฮาเลยจังหวะนั้นนะครับ แต่ท้ายสุดก็แม่งไม่ได้ นะครับน่าสงสารจริงๆ ผมว่าไอเนี่ยมันจะสร้างความกระหายให้กับอินเตอร์นะ เชื่อผมว่าปีหน้าแม่งจะมาดีขึ้น มันสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันอ่ะ มันผิดหวังร่วมกัน ผมว่ามันทำให้อินเตอร์เก่งขึ้นนะครับ ก็ต้องดูกัน ผมว่าอินเตอร์นี้ด้วยทีมนี้เสริมอีกนิดนึงซิโมเน่ซากิถ้ายังเป็นโค้ชต่อไปเรื่อยๆนะ ผมว่าอินเตอร์เนี่ยด้วยระดับแบบพัฒนาขึ้นไปเรื่อยผมว่า สองสาม ปีนี้ยังอยู่แบบในระดับสูงมากๆได้นะครับ แล้วก็ต้องรีทีมให้ดีไม่อย่างนั้นก็จะแบบ จะ drop ลงไปอ่ะนะครับ ส่วนปิดท้ายนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราก็จะได้เห็นเลียมกาลเกอร์กับโนกาลเกอร์กลับมาเป็นโอเอซิสอีกแล้ว มีใคร happy ไหมกดหกห้ามารัวเลย ไอ้เหี้ยกู happy นะเว้ยคิดในใจว่าไอ้สองพี่น้องหัวควยเนี่ย แม่งจะทะเลาะกันจนมันตายแล้ว ท้ายที่สุดแม่งเหมือนแม่งคงเหมือนแบบ บนไว้อะเออทำแมนซิตี้ได้แชมป์นะกูยอมเลย กลับมาเล่นด้วยกันก็ได้ เอาไว้ก่อนนะไอสัตว์เสือกแชมป์จริงคราวนี้แหละมึงจะกลับมาหรือเปล่า ไม่กลับนี่หมานะ ไม่กลับมาเป็นบงด้วยกันนี่หมาเลยนะ มึงต้องกลับมาแล้วนะครับ เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีที่ดีของสองพี่น้องส้นตีนนี่จริงๆ แต่แม่งคือตำนานจริงๆนะครับ โคตรอยากให้แม่งกลับมาเลย ก็ดีใจนะครับ อย่างน้อยเราก็จะได้ฟังเพลง Oasis ในชุดใหม่ๆแล้ว ก็มาดูกันว่าจะเป็นไงนะครับ ไอ้สองพี่น้องนี่มันทะเลาะกันประจำแหละ แต่จริงๆข้างในมันก็รักกันแหละนะครับ จริงๆมันมีพี่น้องสามคนใช่ไหมสามหรือสี่วะน่าจะสามมั้งไอ้ สามพี่น้องคิ้วดกเนี่ยนะครับ ก็ยินดีด้วยกับแฟนแมนซิตี้ยินดีด้วยกับแฟนโอเอซิสนะครับเสียใจด้วยกับแฟนอินเตอร์นะครับยินดีด้วยกับแฟนยูเว่นะครับแล้วก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับติดตามดูกันนะครับว่าแมตช์แรกที่เราจะไปทัวร์เนี่ยจะไปที่ไหนนะครับแต่ตอนแรกเราจะขายแค่สิบคนเท่านั้นจริงๆนะครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะบอกไว้เฉยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราเริ่มไปกันเมื่อไหร่ผมไปด้วยนะไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบอลอย่างมันเลยเดี๋ยววิเคราะห์หลังจบเกมด้วยซ้ำนะครับ ที่เราทำเพราะว่าเรารู้สึกว่า กูอยากดูบอลกลับมาดูบอลเยอะๆเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนผมไปดูที่สนามบ่อยมาก แต่ช่วงเนี้ยผมโคตรอยาก เวลามันไม่ค่อยมีอ่ะใช่ไหมล่ะ อยากกลับไปดูบอลเต็มๆอีกแล้วแล้วก็ถ้าเราไปกันก็อยากไปกับเพื่อนผมนะครับแล้วพอผมอยากไปกับเพื่อนเสร็จปั๊บเฮียคิดในใจเฮียกูก็อยากพาลูกน้องไปด้วยอ่ะกูอยากพาคนดูไปด้วยไปดูด้วยกันเนี่ยแหละน่าจะสนุกกันนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับปิดฤดูกาลสองพันยี่สิบสามได้อย่างสวยงามจริงนะเว้ยทุกอย่างแม่งสนุกหมดบอลปีนี้มันจริงๆถึงแม้ทีมกูส้นตีนเนี่ยแต่บอลแม่งมันจริงเราก็ต้องยอมรับนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะอ๋อยังไม่จบลืมไป พรุ่งนี้อิตาลีชิง ยู ยี่สิบ ครับ เออขอบคุณมากนะครับ บังไข่นุ้ยขอบคุณมากที่เตือนผมรู้ว่าทำไมผมถึงลืมเพราะอิตาลีชนะเกาหลี ยู ยี่สิบ กูคิดว่ากูแชมป์แล้ว ลืมไปไอ้เฮียต้องรอชิงกับอุรุกวัยนะครับนั่นแหละ เจอกันครับขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมเราไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับวันนี้แมนซิตี้แชมป์ขอสักหมื่นไลค์แล้วกัน กูไม่เคยได้เกิน ห้าพัน ไลค์จากแฟนแมนซิตี้เลยหมื่นไลค์นี่ไม่ยังไม่มีทางใกล้เคียงเลยลิเวอร์พูลแมนยูเชลซีเคยได้หมดแล้ว แมนซิตี้ แชมป์ บ่นตลอดว่าผมไม่ไลฟ์บ่นไม่ไลฟ์ทำไมพี่ฟ้าไม่ไลฟ์แมนซิตี้ผมไลฟ์แล้วแล้วมึงแชมป์ UCL แล้วให้กูหมื่นไลค์ได้ไหมเปิดซิงมึงเปิดซิงทุกอย่างแล้วมึงเปิดซิงหมื่นไลค์ชอบกูบ้าง อย่าเห็นแก่ตัวคุณได้สามแชมป์แล้วผมไม่ได้สักแชมป์ขอแค่หมื่นไลค์ทำให้พี่ไม่ได้เหรอเนี่ย ขอบคุณมากนะครับเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ